I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my standing, go.
สวัสดีครับลูกค้าทุกท่านครับที่กำลังรับชมช่องของบอยอยู่นะครับวันนี้นะครับบอยนำรถ รุ่นพิเศษนะครับของ Ford นะครับเป็นรุ่น Ford XL Street นะครับ Edition มาให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับเป็นรถแต่งพิเศษนะครับจาก Ford นะครับต้องเรียกว่าถอด DNA จากสนามแข่งมาเลยทีเดียวนะครับราคาขายนะวันนี้อยู่ที่ 682,000 บาทนะครับแล้วก็เป็นรุ่นพิเศษที่ทำเพียง300คันเท่านั้นนะครับเดี๋ยวบอยพามาชมนะครับว่าชุดแต่งที่แต่งเพิ่มมานั้นจะ สวยงามแล้วก็ลงตัวแล้วก็เรียกว่า เหมือนกับในสนามแข่งยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันครับ ก็เริ่มจากตัวของด้านหน้าที่ลูกค้าเห็นอยู่นะครับผมก็จะมีสติ๊กเกอร์นะครับ สีขาวตัดขอบแดงนะครับ ตั้งแต่หลังคานะครับจนมาถึงด้านล่างรถเลยทีเดียวนะครับส่วนของกระจังหน้าเนี่ยก็ต้องบอกว่ากระจังหน้าเนี่ยเป็นกระจังหน้าที่ถอด DNA มาจาก FX4 Max เลยทีเดียวนะครับแต่ทำเป็นสีเทากาไฟนะครับผมก็จะมีคำว่า Ford เนี่ยตัวใหญ่นะครับแล้วก็เป็นลายตะแกรงข้างในนะครับส่วนข้างล่างเนี่ยที่ลูกค้าเห็นอยู่นะครับก็จะเป็นชุดสเกิร์ตนะครับ ที่เสริมเข้ามานะครับเป็นสเกิร์ต ติดอยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็จะทำสีดำตัดกับสีเทานะครับก็เรียกว่าเพิ่มความสวยงามและความเท่ เพิ่มมากขึ้นนะครับส่วนไฟหน้าก็จะเป็นแบบยังเป็นแบบเดิมนะครับเป็นไฟหน้า multi-reflector สีดำนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันนะครับด้านข้างก็จะเป็นล้อแม็กมาให้นะครับเป็นแม็กสีดำเงานะครับเรียกว่า เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวของรถเรานะครับขนาดก็จะเป็นขนาด215 70 R16 นะครับผม แล้วก็ในส่วนของด้านข้างนะครับก็จะมีสติ๊กเกอร์นะครับด้านข้างเพิ่ม ลายขึ้นมาเพื่อให้ match กับตัวของรถนะครับเพิ่มลูกเล่นเข้าไปนะครับเรียกว่าเป็น รถแข่งสไตล์อเมริกันเลยทีเดียวนะครับในส่วนของด้านข้างเองนะครับที่ลูกค้าเห็นอยู่นะครับก็จะใส่ในส่วนของสเกิร์ตด้านข้างนะครับก็จะเป็นสีน้ำเงินตัดขอบกับสีดำด้านล่างนะครับ เสริมชุดนี้เข้าไปชุดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันต่อนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะมีตัวของสเกิร์ตนะครับเพิ่มเข้ามานะครับเป็นสีน้ำเงินตัดขอบสีดำนะครับด้านข้างด้านท้ายหลังนะครับแล้วก็ไฟนะครับตัวนี้ก็จะเป็นไฟ โคมเป็นโคมสีดำตรงนี้นะครับ ในส่วนของด้านท้ายเองนะครับก็จะเพิ่มในส่วนของ ตัวสปอยเลอร์หลังนะครับเป็นชุดเดียวกับ ชุดของสนามแข่งนะครับแล้วก็สติ๊กเกอร์นะครับที่เรียกว่า ยาวถึงด้านหลังนะครับ ในส่วนของตัวรถนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเครื่องยนต์ 2.2 นะครับเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับผมแรงม้าอยู่ที่ 160 แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ 385 นิวตันเมตรนะครับและตรงนี้เนี่ยต้องบอกกันว่าเป็นรุ่น cab ที่เปิดได้นะครับ เราจะแต่งแล้วเป็นรถที่แต่งแล้วเป็นสปอร์ตแล้วนะครับก็ยังใช้งานได้นะครับก็จะเป็นตัวของ cab เปิดได้นะครับแล้วก็ยังมีหน้าจอนะครับ เป็น sync ใหม่นะครับที่สามารถที่จะ ดู เรียกว่า Google Map นะครับ Apple CarPlay Android Auto เนี่ยใช้งานได้เลยนะครับแล้วก็ยังมีโทรออกฉุกเฉินให้ด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของรุ่นนี้นะครับราคา 682,000 บาทเนี่ยก็จะมีในส่วนของกุญแจรีโมทให้ด้วยนะครับ1ดอกนะครับตัวนี้ ก็สามารถเปิดปิด ตัว จากตัวรถเนี่ยจากรีโมทได้เลยนะครับแล้วก็ระบบความปลอดภัยนะครับก็จะมีในส่วนของ Airbag ABS นะครับที่มีให้กับลูกค้าเลยนะครับก็สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่กำลัง มองหารถสวยๆเท่ๆนะครับที่แต่งมาจากโรงงานเนี่ยและราคาไม่สูงนะครับตอนนี้ มีมาแล้วนะครับสำหรับ Ford Ranger รุ่น XL Street Edition นะครับก็สำหรับนี้นะครับบอยขอตัวลาไปก่อนนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ